ครับสวัสดีครับ ผมไอนุดิไอคอนนะฮะ วันนี้มาสอนทุกคนทำ shortcut นะฮะ shortcut คืออะไร shortcut ก็คือการที่เราหา keyword เพื่อเอาไปแทนประโยคยาวๆนะฮะ งงใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โน้ตของผมนะครับ โน้ตของผม ผมกดกระดาษใหม่ก่อน ผมจะพิมพ์ให้ดู keyword ของผมนะฮะ ที่ผมตั้งไว้ อย่างเช่น @99 ที่ผมตั้งไว้นะฮะ มันก็จะขึ้นมาว่าผมชื่อนุครับ ไอนุ ดิไอคอน เล่นเฟซ เล่นไลน์เนี่ย ก็คือว่าเล่นเฟซ เล่นไลน์ให้ได้เดือนละแสนทำอย่างไร สนใจ add ไลน์อภิวัฒน์ _ไอนุ เห็นยังฮะ เมื่อกี้สังเกตเห็นอะไรไหมฮะ ผมพิมพ์แค่ @99 แล้วกด space bar มันก็จะขึ้นข้อความมาทั้งหมดเลย อยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไงเนี่ยผมพาไปทำกันนะฮะ โอเค ก็กดออกก่อน เริ่มเลยแล้วกัน เราเข้าไปที่การตั้งค่านะฮะ ตั้งค่า ผมกดออกก่อน มันเข้าการตั้งค่ามาเราก็จะเจอหน้านี้นะฮะ หมวดเครื่องบินอะไรไม่ต้องมาสนใจนะ <laughs> ก็กดลงมาที่ทั่วไป แล้วก็เข้าไปที่ เห็นอะไรไหมฮะ เนี่ย ปุ๊บ แป้นพิมพ์ แต่มีคำคำหนึ่ง ข้อความข้อความหนึ่งที่โดดเด่นอยู่ ก็คือการแทนที่ข้อความ เราเข้าไปตรงนี้ฮะ การแทนที่ข้อความ อันนี้คือที่ผมทำไว้นะฮะ เยอะมาก ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ มันจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ เราก็ไปกดบวกด้านขวา มุมบนเนี่ยฮะ บวก เราจะเห็นอยู่2บรรทัด บรรทัดบนจะเป็นวลี บรรทัดล่างก็คือปุ่มลัด เมื่อกี้ข้อความที่ผมพิมพ์ว่า ผมชื่อนุครับ ไอนุ ดิไอคอน เนี่ย มันจะเป็นข้อความที่ผมใส่ในช่องวลี ส่วนปุ่มลัดเนี่ย ก็ @99 ที่ผมพิมพ์ไว้เมื่อกี้ฮะ ก็เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ใหม่ ให้เห็นกันเลยนะฮะ ก็ผมชื่อนุครับ นี่ฮะ แล้วก็ไอนุ ไอนุ ดิไอคอน แบบนี้นะฮะ เมื่อกี้ @99 ผมตั้งไว้แล้ว แสดงว่าผมต้องตั้งตัวอื่น เพื่อไม่ให้มันชนกัน ผมก็ตั้ง @88 แล้วกัน โอเคนะฮะ จากนั้นผมก็กดบันทึก แค่นี้เสร็จสิ้นฮะ แล้วก็ออกไปหน้าโฮม แล้วเราก็เข้าไปที่โน้ตอีกก็ได้ เราก็ลองพิมพ์ keyword ที่เราตั้งเมื่อกี้ เราตั้งว่าอะไรฮะ เราตั้งว่า @88 เห็นยังฮะว่ามันขึ้น ว่าผมชื่อนุครับ iNu the icon มันก็จะขึ้นมา ทีนี้ถามว่า ลองไปใช้ตรงไหนได้บ้าง สำหรับ iPhone เราสามารถเอาไปใช้ได้ ทุกแอป ทุกที่ทุกตำแหน่งเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Line Messenger ใน Facebook BeeTalk คือใช้ได้หมดเลยฮะ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้ โอเคนะฮะ ก็ หวังว่า คงเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน โอเคนะ แล้ว มีข้อมูลอะไรดีๆ ผมจะเอามาแชร์กันอีก โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ